มันมีเบ็คแฮมไปโฆษณา
ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าเขาโอ๊ยจริงหรือเปล่าแม่นจริงหรือเปล่าแล้วยังไงล่าสุดมีใครมาท้าทาย
เนี่ยดูพี่เบ๊กก่อนนี่เบ็คแฮมนะครับโดยชมครับคือเตะบอลลงถังอ่ะจริงไม่จริงผมไม่รู้แต่พวกนี้เขาฝึกกันหนักอยู่แล้วนะครับ
แม่นขนาดไหนอ้าวดู
แล้วนักเตะระดับโลกเนี่ยแม่นเนี่ยดูไกลลงถังปึ๊กเข้าไปแล้วลูกแรกคือไม่ได้ลงแค่ลูกเดียวด้วยนะครับเตะ3ลูกนี่แฟนฮือฮามากเอ๊ะ
แม่นจริงเปล่า
CG เปล่า
จริงเปล่าลงอ่ะอ้าว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ แต่คือพวกนี้ซ้อมหนักจริงๆนะครับ คือเวลาซ้อมเนี่ยมันก็ต้องเป้าเล็กๆแบบนี้แล้วโยนไกลๆมันถึงจะแม่นนะครับนี่ดู มีเสียงประกอบด้วยเห็นไหมนี่คือพี่เบ๊กเบ็คแฮมมาแต่มีคู่แข่งมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือเบกกี้นะ <laughs> เบกกี้ขวบกว่าเตะลูกแรกล่งไปแล้วนะ
นี
นี่ฮะลงไหม
ครับนี่ลูกลงนี่
ลง
ลูกสองเบ็คแฮมเตะ3ลูกเหรอเบกกี้มาท้าชิงลูก 2ลงไปแล้วนะครับนี่ขวบกว่านะ
นี่เนี่ย อ้าวลูกสองอ้าว อีกลูกหนึ่ง
ลูกที่ 3
อย่าให้น้อยหน้าเบ็คแฮม
โอ้โห มีการย้ายด้วย
นี่ไง
นี
นี่ไง
หมูเห็นไหมเห็นไหมเบกกี้ก็ทำได้ยากตรงไหนอ่ะ
่ อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเลยอ่ะ
มี
<laughs> เป็นไงเล่า
เป็นไงเราพี่เบกเจอ
อ้าว